เราก็เอาไปซื้อผลไม้ซื้อธูปซื้อเทียนถวายปู่นะครับอนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันเนาะใครเข้ามาอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะ อ่าใครอยากเข้าห้อง วี พี พิมพ์คำว่าสนใจ add ไลน์ไปเลยไปบูชาวัตถุมงคลกับอาจารย์ได้อ่ะก็กราบสวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการสวัสดี สี่พัน คนตรงนี้นะครับ ก็วันนี้คนดูก็เข้ามาไวนะครับ สี่พัน กว่าคนเลยนะครับก็กราบสวัสดี อ่า พี่พี เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านลูกศิษย์อาจารย์นอตตี้นะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้ เจ้าของเพจออนอตศิษย์ปู่ใหญ่นะฮะวันนี้เราไลฟ์สดพร้อมกันสามเพจก็คือออนอตศิษย์ปู่ใหญ่ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับผมเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับอ่ะขอบคุณดาวอีกเก้าสิบเก้าดวงพี่หนูนุชนะครับใครให้ดาวอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนาบุญด้วยนะครับส่งดาวกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้มันปาร์ตี้ดาวเริ่มแล้วอ่ะ ใครจะส่งก็ส่งนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยนอยขออภัยลาวเราที่ช่วงนี้แบบหลุดนะฮะไม่เหมือนช่วงมีนาเมษาที่แบบเข้าบ่อยๆอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเลขเข้าบ่อยๆคนในครอบครัวอาจารย์จะป่วยอ่ะอาจารย์ด้วยแม่ด้วยพี่สาวด้วยโอ้โหขอบคุณพี่แปะไว้ก่อนดาวร้อยห้าสิบดวง พี่ประยินนะครับอีกสามสิบห้าดวงขอบคุณนะครับโอ้โหอ่านชื่อพี่รับประภาก็สามสิบห้าดวงกราบขอบพระคุณครับโอ้โหแป๊บเดียวดาวมารัวๆเลยนะก็ คือก็ป่วยหนักนะครับเพราะว่ามีนาเมษาเลขนอยเราเราเข้าสามตัว รัฐบาลไทยเราก็เข้าสามตัวเก้าศูนย์หกตอนสิบหกเมษา นอยเราก็ห้าสี่เก้าลาวเราก็สามตัวแล้วก็เม็ดเดียวบ่อยช่วงนั้นก็เข้าหนักแล้วช่วงนี้แบบแม่ก็เข้าโรงพยาบาลอาจารย์ไม่มีสมาธิ นะพี่สาวก็เข้าโรงพยาบาลแล้วรวมทั้งตัวอาจารย์ก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็ อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนนะตื่นเช้าถ้าใครมีโอกาสได้ใส่บาตรก็ใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรอาจารย์นอตตี้และแม่อาจารย์นอตตี้ด้วยแค่นึกหน้าอาจารย์นอตตี้สื่อมาถึงจะทำให้อาจารย์ไม่ป่วยนะขอบคุณพี่วาสนาดาวห้าสิบดวงกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดี สี่พันห้าร้อย คนตรงนี้ใครเข้ามาอาจารย์ขอคนละสองแชร์ให้คนลำบากอยู่ได้ดูคลิปนี้ ตามเวลาที่นัดเคยนะครับเรานัดกันก็สามทุ่มของ ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะใครที่อยู่ในกลุ่ม วี พี หวยเราลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าทุกคนก็คงเห็นว่าอาจารย์ก็ลงในคอมเมนต์ไปไปนานแล้วนะตั้งแต่หวยออกปุ๊บลงเลยคือเลขวิ่งเราเนี่ยไม่พลาดเลยตั้งแต่ปีใหม่นะใช่ไหมเลขวิ่งเราเจ้าพ่อเลขวิ่งเนี่ยไม่พลาดเลย ขายหวยหมดกำลังไปหาปู่จ้าอ่านะ วันนี้ก็ไปจุดธูปมาธูปเรางวดที่แล้วอาจารย์จุดได้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูกัน ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตนะครับเดี๋ยวนะเอามือถือก่อน ก็ใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มาจะบูชาอะไรจะได้เข้าห้อง วี ไอ พี ทุนน้อยบูชาธูปครับธูปชุดหนึ่งมีอยู่เก้าแท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดนี้บูชาเท่าไหร่ใช่ไหมบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรืออ่าลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เก้าแท่งปลุกเสกเรียบร้อยมีคาถาให้เอาไปจุดได้เลยได้ทุกหวยไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นนอยเป็นไทยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์อาจารย์นอตตี้มาเลยแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแจ้งชื่อสลิปที่อยู่เบอร์โทรในไลน์วัตถุมงคลคลิกเข้าไประวังเพจปลอมด้วยนะต้องดูเลขบัญชีบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งแล้วนะครับใครจะบูชาธูปก็บอกแอดมินว่าธูปนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเด้อชุดนี้สวัสดีพี่เก๋สวัสดีแม่ทองทวีนะครับ อ่าธูปนี่ชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดนะอ่า หรือพิมพ์คำว่าสนใจอ่ะพิมพ์ดูสนใจขอบคุณพี่สายลุงดาวอีกห้าสิบดวงนะครับโอ้โหดาวสี่ร้อยดวงแล้วแป๊บเดียวถ้าใครอยากได้องค์ที่อาจารย์ห้อยคอก็เป็นชุดตะกรุดท้าวเวสชุดตะกรุดท้าวเวสชุดนี้บูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่ ปู่เวสจะแถมธูปให้สองแท่งแถมสติกเกอร์ศิษย์ออน็อตไปติดรถศิษย์ออน็อตเนี่ยเป็นคาถาปู่ไปด้วยอาจารย์เจอใครติดสติกเกอร์อาจารย์อาจารย์แจกสองร้อยนะครับเออขอบคุณนะสวัสดี ห้าพันสองร้อย คนตรงนี้สวัสดีครับใครเข้ามายังไม่แชร์ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและให้คนลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้นะครับใครจะบูชาปู่เวทก็พิมพ์คำว่าสนใจทักหาแอดมินบอกว่าขอบูชาปู่เวทนะครับอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแต่อันนี้อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมเออ นะ กำไรรุ่นแรกห้าร้อยเก้าสิบเก้าใครอยากได้กำไรก็ค่อยบอกกำไรแล้วก็ที่คนบูชาเยอะสุดก็คงเป็นเสื้อนะครับเสื้อนี้สีใหม่มีสีแดงกับสีส้มนะครับมีทุกไซส์ตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ถ้าเสื้อก็ตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่าแถมธูปแถมสติกเกอร์ได้เข้าห้อง วี ไอ พี ใครอยากได้เสื้อก็บอกแอดมินว่าเสื้อเอาไซส์ไหนก็แจ้งเขานะครับส้มกับแดงมีส้มมีแดงมีขาวมีดำนะครับสีมาใหม่ก็เป็นส้มกับแดงนะครับผมเนาะใครอยากได้เสื้อก็บอกแอดมินว่าเสื้อพิมพ์คำว่าสนใจอ่าลองพิมพ์คำว่าสนใจดูใครยังไม่บูชาไม่เป็นไรพิมพ์คำว่าสนใจและแอดไลน์อาจารย์ไว้เพราะว่าอะไรเวลาจะมีปัจจัยถูกหวยค่อยมาบูชากับปู่นะอ่ะพิมพ์สนใจและแอดไลน์ครับไลน์มันจะเด้งขึ้นเลยอ่ะ สวัสดีสี่พันนะเอาเมื่อกี้ห้าพันทำไมเหลือสี่พันเนี่ยอ่ะโอเคเราไปดูเลขงวดก่อนครับ สงสัยคนไปแอดไลน์อาจารย์เปิดไลน์แป๊บหนึ่ง อ๋อคนไปแอดไลน์นะครับอ่ะโอเคเนาะใครแอดใครอยากบูชาอะไรก็โอนเงินได้เลยนะครับแต่มาดูไลฟ์ก่อนก็ได้จบค่อยไปบูชานะเออ อ่ะเราไปดูเลขธูปเรางวดก่อนนะครับอาจารย์นอตตี้ให้อะไรเราไปดูกันก่อนนะ คืองวดนั้นอ่ะเราย้อนไปตั้งแต่นู่นเลยไปตั้งแต่ สิบหกมีนาสิบหกมีนาเราให้จุดธูปได้ศูนย์สามเจ็ดเลขที่ออกคือแปดเจ็ดสามเจ็ดสามงวดนั้นเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ อ่าแล้ว แล้วอ่าที่ดังที่สุดก็คงเป็น สิบหกเมษายนนะครับเราฟันหกนะครับแล้วก็เจาะเน้นๆเลยหกเก้าศูนย์ หกศูนย์เก้า สามตัวแตกนะครับ คนกดไลค์ให้อาจารย์หกหมื่นนะเออ คือสุดๆอ่ะ แล้วก็งวดล่าสุดเลยคืองวดเมื่อกี้นะครับ งวดเมื่อกี้เดี๋ยวอาจารย์หาก่อน อาจารย์หาแป๊บหนึ่ง ไม่รู้แต่ละวันโพสอะไรมันเยอะแยะนะเดี๋ยวอาจารย์หาก่อนนะ อ่ะงวดเมื่อกี้นะครับ อ่ะงวดเมื่อกี้ อ่ะงวดเมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้ว สวัสดีหกพันคนว่าวันนี้คนเยอะจัง อ่ะสวัสดีพี่ออฟครับ นะ นะครับงวดเมื่อกี้ธูปปู่ขึ้นศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่ด้วยความที่อาจารย์เป็นคนแปลเลขให้อาจารย์ว่าศูนย์มีสองตัวอาจารย์เลยเอาสองมาใส่ก็เลยเป็นอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกับสองศูนย์เจ็ด อาจารย์เลยตัดให้ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดนะครับเลขที่ออกก็คือสองเจ็ดสองศูนย์เก้าเกือบแตกสามตัวเจาะเน้นๆศูนย์เจ็ดเอ้ยเจ็ดสองไม่อั้นด้วยแล้วไม่พอเลขชุดเราก็คือ วิ่งสองลูดสองนะครับเจาะเก้าศูนย์ครับงวดนั้นก็คือเด้งบนเด้งล่างเจาะแตกศูนย์เก้าแต่ศูนย์เก้าอั้นสองแต่เจ็ดสองเราไม่อั้นอ่าก็เลยได้กันบนล่างไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยครับงวดที่แล้วใครถูกธูปปู่ใครถูกศูนย์เก้ากับธูปปู่บ้างคอมเมนต์หน่อยครับสวัสดี เจ็ดพัน คนนะครับใครถูกธูปปู่บ้างอ่ะช่วยกันคอมเมนต์นะครับงวดที่แล้วใครถูก บนล่างบ้างใครถูกตัวไหนครับคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยสิบางคนหาว่าอาจารย์แม่นหลังหวยออกจริงไหมอ่ะใครถูกกับอาจารย์บ้างครับ คอมเมนต์ให้หน่อยครับคอมเมนต์หน่อยสวัสดี เจ็ดพัน คนใครเข้ามาใหม่ฝากแชร์คนละสองแชร์ให้คนลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้นะครับโอ้โหวันนี้คนดูเยอะ นะครับ วันนี้คนดูเยอะพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายรูปไปก่อน เนี่ย วันนี้คนดูเยอะ เจ็ดพันเจ็ด แล้ว อ้าวฝากแชร์ครับ เจ็ดพันเจ็ด เจ็ดพันแปด แล้วอ้าวฝากแชร์ครับ โอ้โหสวัสดีสดๆเลยนะครับตอนนี้คนดู เจ็ดพันแปด แล้วฝากแชร์ด้วยนะครับให้อาจารย์นอตตี้ด้วยนะสุดยอดครับวันนี้ของจริงไม่จกตานะเออ เอา อ่าเจ็ดพันแล้วนะเจ็ดพันเก้าแล้วเอา เจ็ดพันเก้าคนครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ถูกทุบปู่ใครถูกกับอาจารย์มากงวดก่อนคอมเมนต์หน่อยเร็ว คอมเมนต์กันหน่อย เออ งวดนี้เลขไหนอั้นนะแจ้งอาจารย์หน่อยเร็วอาจารย์จะตัดออกงวดก่อนเราเน้นก็คือสองเก้าศูนย์ก็คือสองศูนย์ สองเก้าเก้าศูนย์ลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์เลขมันอั้นนะมันซื้อไม่ได้ลอตเตอรี่ก็ไม่มีอาจารย์ช่วยเอาตัวใหม่ให้ได้ไหมอาจารย์จุดธูปขอปู่ได้สองเจ็ดอาจารย์ก็เลยบอกว่าสองเจ็ดอั้นไหมลูกศิษย์บอกไม่อั้น เมื่อวันก่อนมีลูกศิษย์ถูกสามแสนเดินทางมาจากสมุทรสาครเพื่อมาถวายแก้บนปู่แล้วก็ลูกศิษย์แถวบ้านก็ถูกอีก พูดตรงๆเกือบล้านก็มาแก้บนนะครับเจ็ดสองมีคนถูกเยอะเพราะว่ามันไม่อั้นเออ แต่เก้าศูนย์บางคนก็ถูกนะแต่ว่ามันอั้น แม่จากร้อยเอ็ดเมื่อวานเจ้าของโรงน้ำแข็งก็มาบูชาเสื้อไปยี่สิบสี่ตัวเหมาไปเลยเออแม่เขาก็ถูกประจำสวัสดี แปดพันสองร้อย คนครับสวัสดีครับ อ่ะแคปออมสินอีกรอบก่อน เสื้ออาจารย์สวยครับเสื้อบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าเด้อทุกไซส์เลยนะครับ มีทุกสีเอ้ยมีสีส้มสีแดงสีขาวสีดำ อันนี้ออมสินนะครับ อ่ะ อ่ะแคปครับหวยไทย อยากใช้ครีมของอาจารย์ทักมาพี่พิสมัยทักมาในไลน์อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เอาไลน์เขาให้ไปซื้อเองพี่เป็นมาว่าขอบคุณดาวสองร้อยดวงนะครับกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อยากใช้ครีมก็อ่าไปในไลน์อาจารย์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์บอกแอดมินให้เขาส่งให้ไปซื้อกันเอาเองเดี๋ยวหกร้อยกว่าบาทนี่แหละผู้ใดอยากหนาขาวนะครับอืม อาจารย์ก็อยากเช็ดเองอยู่แต่ว่าบ่มีเวลานะ บ้าแดงแรงฤทธิ์วันนี้มาสีแดงนะครับ อยากได้ครีมพี่จำเนียนนะฮะใครอยากสวยอยากขาวนะเอาไปลองดูพี่หนูฟ้าแต่มันไม่ใช่ของอาจารย์นะอาจารย์ก็ซื้อเข้ามาแต่อาจารย์จะเอาไลน์ให้แล้วก็ไปซื้อกันเอาเองนะเออ นะครับ ใครที่เคยเห็นอาจารย์ตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้วจะรู้ว่าอาจารย์ดำมากตอนนี้อาจารย์ขาวนะใครมาสำนักนะเออ ว่ามันหยวกกล้วยไปแล้วนี่ นะครับนี่รัฐบาลไทยชุดเต็มซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่ สี่สอง สี่เก้า สองเก้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่สาม สามตัวมีสี่สองเก้า สี่สองสาม สี่สองหก สี่สอง สี่เก้า สองเก้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่สาม สี่สองเก้า สี่สองสาม สี่สองหกครับ แคปหรือยังใครแคปแล้วพิมพ์มาว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะรัฐบาลไทยขอบคุณครับอาจารย์ธูปปู่แป๊บหนึ่งนะครับธูปปู่อาจารย์กำลังจุดนะแป๊บหนึ่งครับกำลังจะทำให้ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่งวดเนี่ยอืม ผู้ใดมักสี่กะซื้อยังก็ได้ให้มีสี่นะครับ เลขสี่นะทุกคนนะเออบางคนคิดลึกไปเซ้ยพุ่นแล้วเออ หนูก็มักอยู่ค่ะวันนี้ว่าโอ้ยบ่แม่นอาจารย์หมายถึงเลขนะครับ นะเลขสี่นะครับพูดให้จบนะครับเออ เอา เห็นอยู่ตัวเม็ดเดียวสี่สองสองสี่มักปะนี่แหละเบิ้งลอตเตอรี่อยู่บ่ ขอบคุณพี่สายลุงดาวอีกห้าสิบดวงป๊าดดาวผมได้สองพันดวงแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้พาขอขมากรรมคนดูเป็นหมื่นจะรอขอขมากรรมกี่คนเนาะ อาจารย์ชอบมากเลยอ่าเก้าสี่สองสี่สองเก้าเนี่ยเราก็แค่กลับหัวเป็นหก หกสี่สองอย่างเงี้ยแล้วก็สี่สองสามอาจารย์ก็ชอบนะครับอ่ะแคปธูปปู่ใหม่อาจารย์เพิ่มเลขมาแล้ว เอออาจารย์กลับหัวให้ดีกว่าเดี๋ยวคน เดี๋ยวคนพูดนั่นพูดนี่อ่ะกลับให้เลยนะธูปปู่ นะครับอืม คอยเติมเก้าหนึ่งกับเก้าหามาเลยเออ มันสิหลายเด้นี่ล่ะใครมักกะเน้นชุดนี้เอาไผบ่มักกะบ่เป็นหยังอาจารย์กลับไปให้ซื่อๆ เออ เนาะอาจารย์ก็ย่านมันหลายโตอยู่แต่ว่ากะเอ้าไผมักธูปก็ซื้อธูปไผมักเลขสูตรก็ซื้อสูตรเอ้า แล้วแต่ดวงล่ะเอ้า ผู้ใดมีดวงซื้อตัวใดมันก็ถือดอกแน่นอนซื้อออมสินก็ได้เด้อธูปปู่นี่ เนี่ยอาจารย์ใส่ไปให้เลยอาจารย์จังบ่ได้เว้าดู อืมธูปปู่ แล้วก็เลขสูตร เอา ชุดสูตรเอา เลขยังเขาใจเครื่องบันนี่พี่อิง ขอนอนก่อนฝันดีครับ ใครง่วงไปนอนได้เลยนะอาจารย์จะปิดแล้ว อาจารย์กินหวานๆแป๊บนึงอาจารย์สั้น เอา อันนี้ชุดเดิมอาจารย์ยังไม่เติมอันนี้อาจารย์เติมมาเอา อ่ะโอเค โอเคลูกศิษย์ก็ดึกมากแล้วนะครับสี่ทุ่มแล้วจะได้ไปพักผ่อนกันก็ขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีทุกคน นะครับเนาะอาจารย์ก็จะ มือสั่นแล้วเดี๋ยว ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนไม่ไหวแล้วไลฟ์ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคขอบคุณทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณลูกศิษย์ เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้ฝันดีนะครับไปแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะครับ